ค่ะมาดูกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมทางด้านของศาสนิกชนชาวซิกในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ร่วมกันจัดงานรำลึกถึงองค์พระศาสดาค่ะ ศาสนิกชนชาวซิกนามธารีในจังหวัดเชียงใหม่ร่วมจัดงานรำลึกถึงองค์พระศาสดาสิริสัตตคุรุยักยีซิงยีมหาราชพระศาสดาของศาสนิกชนชาวซิกนามธารีทั่วโลกเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติครบรอบหนึ่งร้อยปีที่วัดนามธารีตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ภายในงานนะครับมีการเปิดโรงทานแจกอาหารมังสวิรัติอาทิอาหารอินเดีย และนอกจากนี้นะครับยังมีอาหารไทยต่างๆ ทั้งผัดไทยขนมจีนรวมถึงของหวานต่างๆ พร้อมกันนี้ยังมีรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่มาจอดอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการบริจาคโลหิตได้ร่วมทำบุญกุศลยิ่งใหญ่อีกด้วย
สำหรับองค์พระศาสดาสิริสัตตครุยักยีซิงยีมหาราชพระองค์ทรงเป็นพระศาสดาของศาสนาซิกนามธารีทั่วโลกค่ะซึ่งได้ทรงปฏิบัติหน้าที่ของพระองค์ด้วยความทุ่มเทอย่างเต็มที่พระองค์ทรงเดินทางไปทั่วทุกทวีปหลากหลายประเทศทั่วโลกเพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอนและความสำคัญของการสวดพระนามของพระผู้เป็นเจ้าและบทสวดจากพระคัมภีร์เพื่อให้ศาสนิกชนได้รับรู้ถึงรสพระธรรมค่ะ